ค่ะ มื้อนี้ก็ออกมาสวนแล้วเนอะค่ะ ดูภูเขา อันนี้อยู่ตีนเขาเลยนะคะ สำหรับสวนของหมู่เฮา นี่ก็ได้มาฮอดสวนแล้ว <laughs> นุ่นบ้านบุญเข้ามาทำงานนะคะ เป็นเทือกเขาภูผาเฮนะ อันนี้ก็สิเป็นภูผาแอกเนาะค่ะ ธรรมชาติของเฮา หาอยู่หากินแบบนี้นะคะ สวนมัน ถ้าเฮาเอาหญ้ารุ่นแรกบ่ได้มันก็สิขึ้น ข้างล่างหญ้าสิเป็นนะ ข้างบนหญ้าสิหกนี่ค่ะ เดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปล็อกของเฮาเนาะ ไปเบิ่งหน่อไม้เนาะค่ะ หน่อไม้หน่อเหลา <laughs> กะจักสิได้ส่ำใดนะ เดี๋ยวเฮากะมากัน เดี๋ยวไปขุดหน่อไม้กันเนาะ ทางยากนะคะ ยามฝนนี่สิมายาก เพราะว่ามันเป็นหล่มนี่ อันนี้รถบ่เข้ามานะ เพราะว่าเข้ามาฮอดนาพ่อแบมแล้วมันสิติด เขาก็เลยเดิน เดินโบราณนะคะ ขึ้นมาข้างบนนี่สิได้ย่างเอานะ โอ้ มันสวยแท้ แต่ว่าหญ้าหก สิมาเบิ่งหน่อไม้ ย่านมันสูงไง ค่ะ เดี๋ยวเราไปหาหน่อไม้กันเนาะ ค่ะ นี่ก็สิเป็นต้นหมากเหมาของเฮาเนาะ นี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลยค่ะ ปลูกธรรมชาติ ต้นนี้ ต้นโน้นตาย เออ โน่นไง ต้นโน้น ค่ะ นี่ต้นหมากเหมา ตัวนี้ก็สิเป็นหมากเหมาน้อยบ่ มันคือแคะแท้ อันนี้สิเป็นต้นหมากเหมาใหญ่นะคะ นี่ใบมันสิใหญ่ๆ ค่ะ นี่ อันนี้นะ ปีกายนี่ใหญ่แล้วนะคะ ไฟมามันก็เลยตายนะนี่ อันนี้ก็สิเป็นขึ้นไม้ เป็นแตกง่าแตกงอยออกนะคะ เป็นสี่ห้ากิ่งนะ ต้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าโดนไฟ ค่ะ เมื่อกี้นี่ต้นนี้ก็ประมาณได้จักต้น สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ย กินบ่เบิดดอกมีเบิดเจ็ดต้นละ ก็สิปลูกไว้เลาะห้วยเนาะ กะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเป็นนะ มันใหญ่เนาะ มิเนาะ เอาไปเฮ็ดหวายเพิ่น <coughs> หวายหมากเหมา คันได้มากันในนี่แหละ มันได้เอาออกได้ คันไม่ได้ขึ้นมาสักก็ดี ต้นมันก็สิเป็นหมากเหมาใหญ่นะคะ อันนี้สิเป็นต้นเล็ก เดี๋ยวเราลงไปเอาหน่อไม้ก่อล่างก่อน อันนี้หมากเหมาใหญ่นะหนูว่า เบิ่งใบมันนะคะ เดี๋ยวหักอันนี้มันออกก่อน นี่ เกะกะ นี่ ต้นมันใหญ่ๆ ใบมันนะคะ สิเป็นหมากเหมาใหญ่ หมากเหมาใหญ่มีจักต้น หนึ่ง สอง สาม สามต้น นี่ก็สิเป็นหมากเหมาน้อยมากนี่ ต้นมันน้อยนะคะ ใบมัน หนูสังเกตที่ใบมัน นี่ก็ต้นหนึ่ง ตาย ตาย ต้องมาแหวดออก เดี๋ยวตะมอกตัดหญ้ามันก็สิโคมไปเลย สิได้ตัดหรือบ่ได้ตัด แน่ หน่อใหญ่แล้วเนอะ นี่ไง หน่อไม้เฮา แต่ว่าเอาข้ามห้วยไปก็ยากยากเลยพี่น้อง ได้หลายอยู่นะแม่ มิบ เดี๋ยวป้าสินึ่งอัดถุงเด้อ บัดนี้ก็สิบ่ต้มแบบนั้นแล้ว เสียดายของ กำลังออกเลยนะนี่ เวลาเฮาเอาอัน โอ๊ย สิพ่อสิแมว บาดมืออีกแล้ว อีพ่ออีแม่เอ้ย มีแต่เลือดกับเลือด มีแต่แผลกับแผล โอ้ ค่ะ นี่ นี่ค่ะเอี้ยนหน่อไม้เลี้ยงน้องนะ ค่ะ ผู้ใดบ่ฮู้จักไม้เลี้ยงน้องเนาะ บาดนี้ <laughs> ค่ะ นี่ ค่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาสับเอาเนอะ ได้หลายอยู่ เฮาสิมาสับเอากันนะคะ <laughs> โอ้ มีเลือดอีกแล้วมันนี่กะ แหบเลย บ่ถุงมือบ่ได้เอามาน่ะ มือนี่กระจับหยังกระจับให้ละให้เล่งเลยนะ บ่ได้เบิ่งนะว่ามันสิมีพิษบ่มีพิษ อ่ะ บิ๊กมาเร็วลงมา ได้แก่นแล้วบัดนี้ เอ้า ขึ้นไป โอ้ ยาวแล้วก็มี นานๆ มาเนาะ เดี๋ยวเราค่อยถอนเอา มันมีแต่หน่อใหญ่ๆ เนอะค่ะ อันนี้มันชุดแรกนะคะ กอนี่นะ นี่หน่อใหญ่ๆ เลย บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังนะคะ ปลูกธรรมชาตินะ ค่ะ โอ้ย ดูมันสูงจัง เขาบอกให้หน่อมันสูง โอ้ โอ้ ออกบ่ทัน ต้องหักออกนะคะ นี่ได้หลายเลย สาม สี่ ห้า หก อันนี้หน่อสั้นมัน หน่อยาวมันหกหน่อ นี่เยอะแยะเลย อันนี้แต่ละกอนะคะ นี่ อันนี้หนึ่งกอนะ นี่ค่ะ สิเป็นไผ่เลี้ยงน้องเนาะ ค่ะ นี่สิเป็นไผ่เลี้ยงน้องนะ ค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปเอากอบนเนาะ นี่ค่ะ มีอยู่สองกอนะ หน่อบักใหญ่ กอนี่ยิ่งหน่อใหญ่นะคะแม่ อ้วๆ เลย นี่ค่ะ กำลังออก นี่ค่ะ ได้หลายหน่ออยู่เนอะ เดี๋ยวเฮามาขุดเอากันค่ะ ค่ะ นี่ก็สิเป็นไผ่เลี้ยงน้องของเฮาเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้มันสิเป็นดินทรายนะคะ มันสิงามนี่ แบบนี้แหละที่เอาเมือสุดก่อนนะคะ เฮาต้องนึ่งปอกแล้วเฮาต้องนึ่งใส่ถุงนะคะ นึ่งใส่ถุงแล้วเฮาต้องปอกแล้วล้างแล้วใส่ถุงแล้วเอาไปนึ่งนะคะ ประมาณ 30 นาทีหรือประมาณนี้แหละ เฮากะว่ามันสุก สุกแน่แล้วเฮาก็เลยยกออกนะคะ แล้วก็ชะลอให้มันเย็นแน่จักหน่อย แล้วเฮาค่อยมัดถุงนะคะ มัดถุงแล้วก็ซ้อนถุง แล้วก็คือเสร็จการอัดถุงนะคะ แต่ว่าหน่อไม้อันนี้นะคะ ไว้เป็นปีบ่ได้นะ เพราะว่าหน่อไม้อ่อนเนาะ ค่ะ ได้แค่อาทิตย์ 2 อาทิตย์ประมาณนี้นะคะ อันนี้ต้องใส่ถุงแล้วนึ่งนะคะ เมื่อกี้หนูเฮ็ดผิดสูตร ได้บ่ ค่ะ อันนี้สองกอนะคะ อีกกอหนึ่งอยู่ในถุงนะคะ ประมาณ 20 หน่อเนาะ อันนี้ได้กี่หน่อ 3 3 9 10 13 หน่อนะคะ กอนี้ได้ 13 หน่อเนาะ โอ้ย สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ก็สิเป็นแม่น้ำห้วยประสานนะคะ ลงมาจากห้วยโกนนกแอ่นนู่นนะค่ะ อันนี้ก็ถึงคิดว่าสูงสุด สูงแล้วยังบ่ทันได้สุดนะคะ สูงสุดต้องขึ้นไปอีกนู่นนะคะ อันนี้สิเป็นไผ่หวานนะคะ นี่ไผ่หวาน ปีนี้มันบ่ค่อยออกนะคะ เพราะว่าหนูตัดต้นมานี่ เดี๋ยวหนูก็สิขยาย จะได้มีเวลามาขยายหรือเปล่านี่ ขุดเอากอนั่นนี่แหละค่ะ นี่ออกไปขยายนี่ ได้สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าได้ห้ากอเนี่ยก็พอดีเลยนะคะ ขาย หนูว่าสิปลูกแถวเลาะห้วยนี่นะ แต่ว่าตาฝั่งหนูนะมันชัน ฝั่งเขาน่ะ มันอันนี้แล้วว่าหนูสิ ค่ะ โอ้ย ค่ะ นี่ก็ชะอม สวยงามมากเลยนี่ ค่ะ อยู่ในสวนของเฮานะ แต่ว่ามันอยู่ข้างบน รถมาบ่ฮอดค่ะ มันไกลแฮง อันนี้ก็ดุเดือดมานะ ไอ้หกคอยสิจอบซอยอยู่ <laughs> เวลารถติดมันก็สิแล่นลงมาเบิ่งหั้นนะ ก็เลยว่า โอ้ ค่ะ ค่ะ ชะอมนะนี่ก็สิได้เด็ดเอาเมือมานี่แหละ เดี๋ยวก็สิเมาชะอมนะ ค่ะ อันนี้กอไร่นะ เฮาปลูกไว้ ยังบ่ออกบ่ เนี่ยออกแล้วหน่อไม้ไร่หนึ่งหน่อ เดี๋ยวก็สิได้เอาเมือนำกันเนอะ หั้นนะ กอบนนู่นอีก เออ กำลังสิออกว่ะ เฮาต้องตัดกอมันออก ค่ะ น้ำข้างบนนี่มันสิเย็นนะคะ อันนี้น้ำปลอดสารพิษนะ น้ำลงมาจากที่บ่มีสารนะคะ อาบน้ำกินน้ำได้ เฮามาเฮาก็สิมาอาบอยู่นี่เลยนี่มิ เป็นหม่องเที่ยวเลยนะ แต่ก่อนมันมีเครือนี่ มาโยนชิงช้าอยู่นี่นะ ค่ะ แต่ก่อนมันเป็นวังลึกนะ เดี๋ยวนี้มันสิตื้นแล้ว ข้างบนมันสิเป็นป่า แต่ก่อนนะมันสิเป็นห้วยลึกกว่านี้นะ เดี๋ยวนี้มันดินมันไหลลงเนาะ ต่างคนต่างเฮ็ดสวนมันไง มันก็เลยไหลลงมารวมกันแล้วก็เฮ็ดให้สวนเฮามันตื้นขึ้นค่ะ ต่อไปมันก็สิสูงขึ้นนะ ห้วยนี่นะ เพราะว่าดินมันสไลด์ลงแล้วมันก็สิขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็เฮ็ดให้อัน เขาเอิ้นอีหยังวะ แผ่นดินสูงท้องฟ้าต่ำเนาะ เขาเอิ้นว่าจังซั่นนะคะ สวย บ่ขยาย บ่ขยาย ค่ะ นี่ก็สิเป็นแม่น้ำลงมาจากโน้นนะ ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน มาก็สิมีเถียงน้อยนะอยู่นี่เนาะ ค่ะ โอ้ย สิขึ้นไปเบิ่งหน่อไม้ไผ่กิมซุงก่อนบ่ ค่ะ นู่นกอนู่นนะ ไผ่กิมซุงมันสิใบเขียวๆนะคะ บ่ค่อยได้ขึ้นมานะคะ เขาก็มาไปมาก็มาพักอยู่ในเถียงเฮานี่ ค่ะ เฉพาะเฮ็ดเถียงนี่เบิด 5,000 6,000แล้วนะคะ ค่าสังกะสีรวมค่าช่างแล้ว 5,000 6,000 ประมาณนี้แหละค่ะ นี่เฮาก็สิเฮ็ดใส่ขาตวงน้ำไว้ใส่นะ ไผมาก็สิได้ใส่น้ำล้างตีนล้างมืออยู่นี่เนาะ ค่ะ นี่ ค่ะ มีต้นหมากมี่ ต้นหมากม่วง ฝนตกแฮง ก็สิมีอันนี้ไว้ประจำเถียงเลยนะ ค่ะ เวลาเขามา ก็สิได้สั่งอยู่เด้อว่า มานี่ต้องให้แบกฟืนมาไว้นะ เพราะว่า <laughs> เสาฮั้วหนูมันสิหมด อันนี้ก็สิเป็นอุ้มยานางนะคะ นี่ก็สิเป็นต้นหมากนาว นี่ ปลูกไว้ อะไร ขิงข่าตะไคร้ อ๋อ ขมิ้นชันอยู่ตรงนี้ โอ้ บิ๊ก อันนี้สิเป็นปลูกขมิ้นชันไว้นะคะ บอกแล้ว บ่ได้ปักไม้ไว้ เดี๋ยวเขาเหยียบมุ่นมี่หมดนะ ค่ะ สิหมายไว้แบบนี้นะ เวลาเขามาเขาจังสิบ่ได้เขาเหยียบ ว่าสิเอาผักอีตูอีเตอมาปลูกก็ยังบ่ได้เอามาเลย เอาออกซะก่อน ค่ะ ปลูกไว้เวลามาก็สิได้กินนะ ค่ะ เฮาแฮงผู้หญิง เฮาเฮ็ดบ่คือผู้ชายได้ เฮ็ดไปเฮ็ดมาเมื่อย ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นต้นสะตอของแม่ด้ายนะคะ แม่ด้าย นี่หนูว่ามันสิตายมันก็คืนมาแล้วเด้อ นี่ต้นสะตอหนึ่งต้นอยู่ตรงนี้ สองต้นเนาะ หนูคิดว่ามันสิตายนะแม่ด้าย พอเอามาปลูกอยู่นี่กะ อันนี้ก็สิเป็นต้นผักหวานกับต้นมะขามนะ ใส่ในกะนี่ก็ต้นผักหวานนะคะนี่ น้อยๆ คิดว่ามันอาจสิใหญ่อยู่นะ มันมีหมู่ ผักอีตูต่อไปเฮาก็สิได้กินอยู่นี่ ใบหัวเสือ อันนี้นี่ อันนี้สิเป็นใบหัวเสือนะคะนี่ นี่ใบหัวเสือเอามาปลูกไว้ ถ้ามันบ่ตายนะ เพราะว่ายามฝนนี่ปลูกหยังมันก็สิบ่ตายเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเบี้ยมะขามหวานมาปลูกนำกันกับผักหวานนะ เป็นหมู่กันนะ ค่ะ นี่ก็สิเป็นต้นผักหวานของเฮานะ อันนี้ผักหวานดง มันสิต้นน้อย โยกเยกเลย กำลังขึ้นมาอีก นี่กำลังแตกงาแตกหยังออก ค่ะ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่ง นี่อยู่นี่ได้สองต้นแล้วนะ มันหก ใส่ปุ๋ยแล้วล่ะ ให้มันอยู่กับพวกหญ้านี่แหละ มันต้องอาศัยกันอยู่นี่ นี่ เบี้ยผักหวานเด้อ อันนี้ โห เครือยานางนะคะ บ่อึดบ่อยากเลย ค่ะ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งนะ ต้นใหญ่เนาะ นี่สตอของแม่ดายนะ อันนี้ นี่ติดแล้วนะแม่ดายนะ คิดว่าสิได้กินอยู่ดอก อีกจักปีก็อีก 7 ปีบ่ <laughs> ไม่นานเกินรอก็ได้กินเนาะ ค่ะ อันนี้สิเป็นสตอของแม่ดายนะ แบ่งให้พระอาจารย์ถุงนึง หนูเอามาสอง เพราะว่ามันตายไงแม่ ก็แบ่งกันคนละต้น ตัวนั้นน่ะสิตายแล้วบ่ตายแล้ว หนูก็เลยเอามาปลูก อันนี้สิเป็นต้นสตอของแม่ดายนะ ค่ะ นี่สิเป็นกล้วยมาจากแม่นงเยาว์นะคะ นี่ หนูบ่ได้ตัด หนูบ่ได้ตัดอันนั้นออกนะแม่ หนูปลูกแบบนี้เลยนี่ ค่ะ นี่ต้นหนึ่ง อยู่หั้นต้นหนึ่งหั้นนะ ปลูกไว้นะคะ อันนี้ก็จักหว่านหยังดอก หนูปลูกไว้ ปลูกไว้ เอามาก็โยนลง โยนลงเลย ค่ะ อันนี้สิเป็นต้นมะลินไม้เนาะ ปลูกไว้ยามมันเป็นหมากก็ได้กินนะคะ แต่ว่าเอาลงหลายเทื่อแล้วมันก็บ่ตายไง ก็เลยปล่อยมัน เดี๋ยวก็สิได้เอาลงอีก โน่นนะเบี้ยมะขามเนี่ยสิเอามาปลูกอยู่บนนั้น ต้นที่มันหกๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นต้น เขาเอิ้นอีหยัง ก้อนหินนะ อันนี้ก็สิเป็นมะรุมมะตุ้มค่ะ อ๋อ หนองข่อยก็อาจสิมีลูกเขียดอยู่ได้พู้ โอ้ หนองน้อยข่อยก็อยากเฮ็ดสระอยู่ได้แม่เอ้ย เวลาอันน้ำมาแล้วมันก็สิอังเฮ็ดคือของพ่อแบมหั้นนะ แต่ว่าหนูบ่มีรถคือพ่อแบมได้ ต้องเอามาปาดมาอีหยังนะ ทีแรกหนูว่าสิเฮ็ดสระน้อยตรงนี้แหละ เฮ็ดสระน้อยตรงนี้ ข้ามมานี่นะ ค่ะ นี่เป็นหนอง คือทรงสิมีลูกกบลูกเขียดอยู่ดอก แต่ยามมันลงมาหลายๆนะแม่เอ้ย เต็มเบิดเลยนะแถวนี้นะ ค่ะ เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮา น้ำมันลงมาจากเขาภูผาแอกนะ นี่เขาบอกว่าถ้ามันลงมาก็แฮงคือกันน้ำหม่องนี้นะ แต่ว่าหนูก็ยังบ่เคยเห็นว่าน้ำมันลงมาแรงขนาดไหนนะ มีลูกเขียดอยู่บ่บิ๊ก มันน่าสิมี ต้องมีแหละ ต้องมีแหละ ค่ะ ไหนเกิดหรือยัง อ๋อ กำลังสิติด กำลังสิแตกตาออกนะ พี่มนต์สมนี่ หนูปลูกยอดคอนแคนนะนี่ กำลังแตกออก อันนี้สิได้หรือเปล่า คอยดูว่ามันสิแตกไหม นี่ ถ้าเบิ่ง อันนี้กำลังสิแตก แตกหน่อออก อันนี้คือสิบ่รอดเกินไป ตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้ก็ได้ ได้กี่หลุม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหลุม อ่ะ แปดหลุม หลุมนี้ได้ไหม ไม่ได้ เก้าหลุมไม่ได้ เหยียบบ่แน่น ถ้าดินรวมมันก็ตายนะ มันต้องปลูกดินแน่นๆ เอาตะแคงแล้วบัดนี้ <laughs> อิ้ว เวียนหัวเวียนหางแล้วเด้อ เอาเบิ่งวิวเฮา เดี๋ยวสิเอากิ่งนี่ปักไว้ก่อน ตีลังกากลับหัวกลับหางเลย เอาข่าขึ้นมาปลูกหม่องนี้แม่ เบิ่งมันสิเกิดให้หนูอยู่ เหยียบดินบ่แน่นมันก็ตาย ของเฮานี่สิมีลูกกบหรือเปล่า แต่ว่ามันไกลนะ สิปลูกไว้หม่องใดดี ถ้าน้ำขึ้นมานี่กะ ปลูกไว้หม่องเก่ามานี่เนาะ หาแต่เรื่องเจ็บโตได้ ต้องเหยียบดินให้มันแน่นๆนะ ถ้างั้นอากาศมันเข้าแล้วมันสิเหี่ยวแล้วมันสิตาย อันนี้ก็สิเป็นกอข่านะ ปลูกไว้ ได้กินก็กิน บ่ได้กินก็บ่เป็นหยังนะ เครือเขาขนนี่พิลึก มารื้อออกแล้วนะเทื่อนึงนี่ ค่ะ เดี๋ยวปะได้สิได้มาอีกเด้อคุณแม่เอ้ย เหนื่อยละ มาก็เอาออกทีละเล็กทีละหน่อยนี่ เพราะบ่ให้มันบังนี่ ถ้างั้นก็โอ้ย ตาย ถ้าตะมอกเราบ่ฮู้จักนะว่าเฮาปลูกหยังเนี่ยนะ ถ้ามาตัดหญ้านี่ลำลงเบิดเลยนะ หนูก็เลย โอ้ ตะมอกกินหยังบ่เป็นเลย แม่เอ้ย อันนี้นะดอกมันนะ คือดอกผักหวานเนี่ยนะ ดอกคนแคนนะคะแม่ แกงใส่ไก่ ใส่ผัก แกงใส่ไก่ ใส่กระดูกหมูแซ่บค่ะ เบิ่งวิวเฮาเนาะ อย่าเวียนหัวเด้อ <laughs> สวยค่ะ สิมีหนองน้ำอยู่ตรงนี้หนองน้อยนึง แต่มันก็ตื้นนะคะ แต่ว่าถ้าหนูเฮ็ดสระคือของพ่อแบมก็ได้การอยู่นะ ก็จะสิเอาดินมาป้านหม่องนี้ไว้บ่ ค่ะ สวย วิวสวย เบิ่งแล้วก็สบายตาสบายใจ ถ้ามาสวนก็คือคิดว่าสิมีอยู่ดอกพุ้นนะ มันบ่อนอยู่หมอกแมกหมอกแมกอยู่ คือสิเป็นลูกกบหรือเปล่า ค่ะ นั่น ลูกเขียดนู่นนั่นน่ะมุนละ <laughs> นู่นลอยเด็กๆๆๆอยู่นู่น ก็เอาไว้ให้มันใหญ่เนาะ เฮากินแต่โซนข้างล่างก็พอ ข้างบนเฮาก็เอาไว้เลี้ยงให้มันใหญ่ เดี๋ยวมันใหญ่มา มันก็สิลอยลงไปข้างล่าง แล้วมันก็ไปทั่วทีปไปได้บัดนี้ ค่ะ บรรยากาศบ้านเฮาเนาะ อี เบิ่งแต่มาก็อยู่แต่แบบนี้แหละค่ะ ชีวิตบ้านเฮานะคะ บ่ได้ไกลบ่ได้ไกลนะ อยู่ติดภูเขานะคะ แต่ว่าอากาศบริสุทธิ์สดชื่นนะคะ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เนอะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ